นี่เป็นส่วนหนึ่งของ ใบไม้ที่เรากวาด มาทำปุ๋ยหมักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กองปุ๋ยหมักของเรา นะครับ ไปดู ที่ยังไม่เก็บกวาดนะครับ ที่ยังไม่เก็บนะครับมีเยอะเลยนะครับ วันนี้เรากวาดเฉพาะตรงทางเดินนะครับ หน้านี้ก็เป็น ใบไม้ร่วง ซึ่งทางเดินเนี่ยเราจะกวาดไป2รอบแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2นะครับ ด้านในยังไม่ได้กวาดนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ หลายที่นะครับ กวาดมาเขาก็จะเผา ซึ่งการเผาก็จะทำให้เกิดมลพิษนะครับ เกษตรกรของเราก็จะเป็น จำเลยของสังคมนะครับ เผาปีละครั้ง นะครับ ก็จะสร้างมลพิษได้เยอะมาก นะครับสำหรับ คนส่วนใหญ่ แต่อุตสาหกรรมปล่อยได้ทุกวัน นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาเสียภาษี ให้กับรัฐเยอะนะครับ เขาเลยไม่โดนโจมตีเหมือนเกษตรกรนะครับ ส่วนสวนเราก็ไม่มีเผานะครับ นี่เราจะได้ใบไม้แบบนี้ทุกปีนะครับ เดี๋ยวพอประมาณ เดือนมีนานะครับ เดี๋ยวพวกใบพยุงประดู่อะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาก็ แตกยอดใหม่ นะครับแตกยอดใหม่ใบแดงไม้แดงพวกนี้ แตกยอดใหม่แล้วก็สร้างใบใหม่ ปีหน้าก็จะ ร่วงอีกเหมือนเดิมนะครับยิ่งต้นใหญ่เท่าไหร่ ใบก็ยิ่งเยอะ นะครับ แต่ละกองเยอะแยะเลยนะครับ เราก็จะไปกองไว้แล้วก็ ใช้ปุ๋ยคอกใช้น้ำหมักนะครับ กองไว้ เพื่อใช้เป็นปุ๋ย ในปีต่อไปนะครับ นี่ครับ สร้างป่าเลยได้ปุ๋ยนะครับ เมื่อก่อนก็เป็น ทุ่งนานะครับตรงนี้เป็นทุ่งนา ก็ หลังจากทำนาเสร็จก็ <coughs> ไม่มีกิจกรรมอะไรทำครับ ก็ปล่อยที่นาตากแดด นะครับ พอเราสร้างป่ามา 6-7 ปี นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดินก็ดีขึ้นนะครับ ปุ๋ย จากใบไม้ของเรานี่ก็เยอะนะครับ กวาดไม่ไหวเลยนะครับนี่ ครับ ด้านนี้ก็ยังไม่ได้กวาดนะครับนี่ ทั้งหมดเนี่ยครับยังไม่ได้กวาดเลย ดูเยอะแยะมากมายเลย เราจะได้แบบนี้ทุกปีนะครับ ส่วนที่เราไม่กวาดนี่ก็จะเขาจะมีเห็ดเกิดนะครับ ก็จะมีเห็ดเกิด ฝนตกมาก็จะมีเห็ด เห็ดหาดเห็ดระโงกนะครับ ตอนนี้ เห็ด โคนหรือเห็ดปวกนะครับ นี่ การสร้างป่าก็ดีแบบนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ